สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเรา จะเดินทางนะครับไปยังบริษัท RPT นะครับก็เป็นบริษัทขายเกี่ยวกับ กล้อง GoPro นะครับก็ดีเขาไม่ได้สั่งอะไรให้เรารีวิวนะพอดีกล้อง GoPro ผมนะมีปัญหานิดนึงนะครับเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับก็เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไปเคลมกันนะครับ วันนี้นะครับเรา อยู่บนถนน เยาวราชนะครับ เราจะไป ยังบริษัท RPT ซึ่งอยู่ตรงนราธิวาสซอย 18 นะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้ดูนะครับ ที่แยกหมอมีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ เส้นทางนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งถนนใหญ่นะครับ ที่แยกหมอมีนะครับ เราเลี้ยวเข้าไปตรง UOB ตรงนี้ครับเลี้ยวขวาไว้ตรง UOB ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งเส้นมหาพฤกษารามนะครับ ข้างหน้าเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็ เลี้ยวขวาตรงเส้นที่จะไปหัวลำโพงครับ อันนี้วัดด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นวัดไตรมิตรนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นวงเวียนนะครับ มังกรนะครับ ประตูมังกรนะ นี่เราก็ จะใช้ เส้นทางตรงแยกถนนข้าวหลามนะตรงนี้ก็จะมีหุ่นนะหุ่นเหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เซียงกงค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เลยมีหุ่นเหล็กมาโชว์นะครับนี่ครับตรงแยก ข้างหน้าแล้วนะฮะ จะซ้ายก็จะไปทางด้าน หัวลำโพงนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ก็จะวิ่งไปทางด้าน มหาพฤกษารามนะครับ เราเลี้ยวขวามาทางด้านมหาพฤกษารามนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ตรงไปนะครับ มันก็จะไปถนนสงวาดนะครับนะ แล้วก็เราเนี่ยครับจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะเข้าไปทางด้านสี่แยกบางรักนะครับ ด้านหน้าเราตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้าไปนะ ด้านขวาเนี่ยจะไปสงวาดได้นะ แต่ว่า มันจะเลี้ยวไม่ได้ นะ เรามาเลี้ยวตรงแยกบางรักนะครับ แล้วเดี๋ยว ใช้ เส้นที่จะวิ่งขวานะครับนี่ครับตรงนี้ครับ เข้าเป็นด้านถนน กรุงนะครับ แล้วก็ไปตรง แยกข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นแยกอาคารวังอีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ ตัดเข้าไปนะครับ เราจะไม่ใช้ถนนใหญ่เลยนะวันนี้เราจะไม่วิ่งสาทรนะเราจะไม่วิ่งสาทร ไม่วิ่งสาทรหนึ่งหรือสาทรใต้นะเพื่อจะเข้ามานะจริงๆก็วิ่งสาทรนะ บางคนเขาก็จะวิ่งสาทรกันนะแต่พอดีผมใช้ฟังก์ชันมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่า ฟังก์ชันนี้ก็ ติดนะฮะแต่ว่าไม่ได้ติดน่าเกลียดนะฮะแล้วก็ สามารถ ด้วยความที่เราเป็นรถเล็กนะเราก็อาจจะแซงได้เป็นบางโอกาสด้วยนะก็เลยไม่ค่อยจะซีเรียสตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ดู การเดินทางนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกานะครับ ก็วันนี้เป็นวันเดินทางของวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นะครับ เราก็จะมาเลี้ยวซ้ายที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงเข้าไปเลยนะตรงนี้เป็นตึกอะไรสักอย่างตึกออเรนอะไรสักอย่างเนี่ย นะ ตรงนี้ก็ เราก็จะตรงเข้าไปนะตรงเข้าไปก็จะเจอโรบินสันบางรักนะฮะเราจะไปเจอโรบินสันบางรักนะข้างหน้าของเราเตรียมตึกอะไรเนี่ยฮะตรงแยกตรงนี้ ถ้าเกิดว่าบางคนเขาจะมาจากสาทรเขาก็จะมาเข้าซ้ายตรงนี้ก็ได้นะ มาเข้าตรงนี้เขาเรียกว่าแยกอะไร แยกบางรักนะ เนี่ยนะก็ตรงแยกบางรักเมื่อกี้ซ้ายมือของเรานะก็ มาจากสาทรก็ได้นะเดี๋ยวบางคนก็จะมาอีกอันนึงนะข้างหน้าเรานะตรง โรบินสันบางรักนะฮะก็ ใต้สะพานตรงนี้นะก็จะมีสาทรเหนือสาทรใต้นะครับก็สามารถเลี้ยวกลับไปทางด้านสาทรเหนือสาทรใต้ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ พระราม3เนี่ยมันตอนนี้จะทะลุพระราม3ได้นะ เส้นทางพระราม3นี่ผมไม่ค่อยจะถนัดวิ่งเท่าไหร่นะก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปทางนี้ด้วยนะเนี่ยสาทรเหนือนะซ้ายมือเรานะเพราะฉะนั้นอันหน้าเราก็คือสาทรใต้นะอันนี้ซ้ายมือเราตอนนี้ก็คือสาทรใต้นะ ด้านขวามือของเรานะก็คือวัดยานนาวานะเคยพามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป เลี้ยวนะครับไปเลี้ยวตรงแยก ตอกจันนะเลี้ยวซ้ายตรงแยกตอกจันนะแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะวิ่งตรงไปนะเพื่อจะไปเข้าถนนสาธุประดิษฐ์นะ เพื่อจะไปเข้าตรงถนนสาธุประดิษฐ์นะ อันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศนะตอนเช้าๆนะก็มีตัดภาพบางส่วนไปบ้างนะแล้วก็ เร่ง speed นะมาที่ความเร็วประมาณ 1.5 นะก็ เมื่อสักครู่ที่ลองเร่ง 3x นะแล้วดูแล้วรู้สึกว่าภาพมันจะ เร็วไปนะก็เลยรอเหลือให้ 1.5 นะแล้วก็ตัด เขาเรียกอะไร ตัดวิดีโอบางส่วนออกไปนะก็ทำให้อาจจะดู smooth ขึ้นนะแต่ก็น่าจะเร็วอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าก็ดูน่าจะดูไม่ปวดหัวเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเร่ง 5 นี่อาจจะปวดหัวมากกว่านี้นะโอเคเราไปจะเดินทางกันต่อนะ ตรงเส้นนี้นะเราก็จะตรงยาวอย่างเดียวนะตรงอย่างเดียวเลยนะก็จะไป จนกว่าเราจะไปถึงตรงแยกที่เขาเขียนว่ารัชดานะเลี้ยวขวาไปรัชดาแต่จริงๆก็คือตรงนั้นจะเจอถนนสาธุประดิษฐ์นะ จะมีป้ายเขียนอยู่นะเดี๋ยวจะมีป้าย สีเขียวๆนะครับป้ายบอกทางเขียนนะเราจะขับไปถึงตรงบริเวณตรงนั้นเลยนะ ตรงนี้รู้สึกจะเขาจะเรียกว่าถนนจันทร์นะถนนจันทร์นะ เราขับเลยไอ้กุ้ยช่ายสะพานหันไปด้วยนะไม่ได้โฆษณาอะไรเขานะเพราะผมก็แวะมาบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> นะฮะตรงนี้ฮะป้ายที่เขาเขียนว่ารัชดานะป้ายเขียวๆตรงนี้แยกตรงนี้นะเลี้ยวขวาไปนะก็จะไปเข้าถนนสาธุประดิษฐ์นะเดี๋ยวเราก็จะไปส่งเพื่อนๆนะที่ บริษัทนะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงนะตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะเราจะใช้ถนนสาธุประดิษฐ์ซอย15นะเพื่อจะทะลุไปนราธิวาสนะเขาเรียกว่านราธิวาสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะซอย18นะมันทะลุกันได้นะ ก็ทะลุไปนะ ทะลุไปปุ๊บนะเราก็จะ เลี้ยวซ้ายนะเพราะรู้สึกว่าทางจะบังคับเลี้ยวซ้ายนะ ซอยแรกไม่ใช่นะซอยแรกจะเป็น นาควิราชหรือนาธิวาส20นะเราต้องใช้ซอยถัดไปนะไม่ต้องเข้า ซอย20นะผมเข้าไปแล้วนะผมก็เลยตัดภาพออกนะ <laughs> ให้เลยให้ดูเฉพาะตอนที่เราขับถูกนะ <laughs> นะ ภาพที่เรา โกงๆนะว่า <laughs> นะผมไม่ได้ใช้ GPS นะผมก็ใช้ว่าผมใช้เส้นทางแถวๆนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยหรือเปล่านะก็ ยังหลงอยู่นะ ก็เป็นคนขับรถประมาณนี้ลงไปลงมานะ ซอยแรกไม่ใช่นะไม่ต้องเข้านะเราไปเข้าซอยที่2นะซอยแรกตัดภาพเลยนะ อาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆนะก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยวเข้าที่ซอยที่2ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรง เนี่ย เพิ่มเข้าไปนะก็จะถึงบริษัท RPT นะครับโอเคประมาณนี้ครับผมก็ส่งแถวๆนี้นะครับผมเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม